เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ GAMING นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Summoners War Chronicles กันอีกแล้วนะในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้นะครับผมเรื่องกิจกรรมใหม่นะครับผมมีทั้งหมดเนี่ย2-3 กิจกรรมเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่รู้ใช่ไหมว่ากิจกรรมจุดระเบิดมันอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็พวกกิจกรรมดอกไม้อะไรพวกเนี้ยมันหาเก็บได้จากตรงไหนบ้างแล้วต้องแลกอะไรถึงจะคุ้มนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยในคลิปนี้มีบอกแน่นอนนะก่อนมาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับดุดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยนะสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เริ่มแรกนะครับผมจะอธิบายในส่วนของกิจกรรมก่อนนะกิจกรรมก็คือกิจกรรมแรกเนี่ยเป็นกิจกรรมจุดระเบิดนะครับให้เราเข้ามาที่โทรโข่งตรงนี้แล้วมันจะมีบอกนะครับมหกรรมระเบิดโกหกว่ามันมีอะไรบ้างนะครับระยะเวลาการหมดเขตครับอยู่ที่ประมาณ 12 เมษายนนะอันนี้คือนานมากเลยนะครับพอเราเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีบอกนะว่าให้เราเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีระเบิดวางไว้ทั้งหมด 3 ลูกเราสามารถกดทายสวิตช์ตรงนี้ได้เลยครับถ้าเกิดว่าเรามีแต้มเท่าไหร่นะเท่าที่ผมคิดไว้นะครับน่าจะประมาณ 20 แต้มได้สำหรับ 2 ครั้งนะครับให้เรากดนะเราก็กดทายสควิตไปตรงนี้นะครับแต่ว่าไอ้ทายสควิตตรงนี้เนี่ยพยายามตอบแบบโกหกไปนะครับสมมุติว่ามันจะถามนะครับว่าโถ essence อย่างเงี้ยมันได้อะไรบ้างในการลงสำเร็จแล้วถ้าความเป็นจริงเนี่ยมันจะได้พวก essence เวทมนต์ใช่ไหมครับแต่เราเนี่ยควรโกหกไปนะเดี๋ยวมันจะมีขึ้นบอกตาม list เลยครับว่า 1 2 3 4 มันมีอะไรบ้างเนี่ยให้เราตอบอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ essence เวทมนต์น่ะมันเป็นการโกหกนะครับเราก็จะได้รับของตรงนี้ไปด้วยถ้าเกิดตอบถูก1ครั้งเนี่ยจะได้ทั้งหมด3แต้มนะครับ3แต้มเนี่ยก็สามารถแลกระเบิดได้ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่1ขึ้นไปนะครับ1ลูก2ลูก3ลูกเลยแต่ว่ามันจะมีระยะเวลาอยู่นะครับมันจะบอกว่าจำนวนแต้มโกหกเนี่ยและระเบิดที่ได้รับเนี่ยจะ refresh ใหม่ทุกๆ5นาทีแต่เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามัน refresh หรือเปล่านะเพราะว่าตอนที่ผมทำเนี่ยคือมันไม่รีแต้มแล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องลงดันหรือทำอะไรพวกนี้ก็ได้แล้วเราสามารถดูได้ยังไงว่ามันลงดันตรงไหนได้บ้างนะครับแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะให้เข้ามาที่เครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้เคลียร์ quest ซ้ำนะครับแต้มที่ได้รับสูงสุดเนี่ย3ครั้งต่อวันนะแล้วก็เคลียร์โถง essence 1ครั้งนะครับเคลียร์วิถีการเติบโตไม่จำกัดประเภทนะ1ครั้งแล้วก็ dungeon party พวกเนินต้นโกกสุสานผีเสื้อครับก่อนที่มาถึงพวกคุกหมอกอ่ะมันจะมี1กับ2ใช่ไหมมันจะได้ทั้งหมด2แต้มนะครับตรงนี้นะแล้วก็เคลียร์ส่งกองกำลังธรรมดาอีก1รอบนะครับเราก็จะได้ทั้งหมดเนี่ย1แต้มนะครับแล้วก็ quiz เนี่ยจะมีทั้งหมด5ข้อนะหากเราตอบถูกทั้งหมดนะครับเราก็จะได้รับระเบิดทั้งหมด3ลูกเลยนะครับแล้วเราก็จะเอามาแลกตรงนี้ เรื่องของการแลกของรางวัลนะครับจะมีบอกนะระเบิดลูกแรกเนี่ยเราแลกอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยระเบิดคูณ1นะก็จะมีทั้งหมดเนี่ยงานวิจัยนะครับไอ้หนังสือ skill แล้วก็ในส่วนของ essence นะครับกล่อง essence แล้วก็ตั๋วเข้าจู่โจมอันนี้แหละที่สำคัญนะครับผมระเบิด1ลูกเนี่ยที่ผมแนะนำนะให้เราแลกนะครับก็แลกในเรื่องของตั๋วจู่โจมไปเลยแต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันจะสุ่มนะครับมันจะไม่ออกเลยนะเราต้องมานั่งลุ้นอีกทีหนึ่งว่ามันจะออกอะไรบ้างในบรรดา4อันนี้นะที่เป็นระเบิดคูณ1นะครับส่วนระเบิดคูณ2กับคูณ3เนี่ยอันนี้ผมจะให้คุณผู้ชมตัดสินใจเองนะครับว่าจะแลกดีหรือไม่แลกดีนะคูณ3เนี่ยก็จะได้คัมภีร์ตำนาน1เล่มนะครับแต่อย่างที่บอกเลยคัมภีร์ตัวเนี้ย มันเกลือแน่นอนนะครับใครที่จะแลกไปนะอันนี้ก็มีความจำกัดเหมือนกันแล้วก็เรื่องของคัมภีร์แต่ละคัมภีร์นะครับก็อย่างละ5อันนี้เราสามารถแลกได้หมดเลยก็ลองชั่งใจดูนะครับแต่สิ่งที่น่าจะคุ้มที่สุดก็จะเป็นตั๋วจู่โจมมากกว่าเพราะว่าตอนนี้ใครหลายคนนะครับก็อยากจะลงดันใหม่ใช่ไหมไอ้ดันปราสาทเงาขาวเนี่ยก็น่าจะลงตรงนี้น่าจะเยอะที่สุดนะครับและกิจกรรมต่อไปนะครับก็คือส่งดอกไม้แทนใจผมไล่ไปทีละอันเลยนะส่งดอกไม้แทนใจนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการเคลียร์วิถีเติบโตนะครับจะมีบอกอยู่ว่าเราเคลียร์ทั้งหมดเนี่ยได้กี่ครั้งนะอันนี้คือ5ครั้งต่อวันก็คือหมายความว่าเราต้องเคลียร์วิถีการเติบโตเนี่ยทั้งหมด6รอบนะครับ6รอบเนี่ยก็คูณ5ไปก็เป็น30ใช่ไหมครับเราก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะพอเราได้ดอกไม้ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็กดส่งของขวัญให้กับทางด้านของกิลเราแล้วเราก็จะได้แต้มตรงนี้มาด้วยนะครับพอเราได้แต้มตรงนี้มาแล้วเนี่ยเราก็จะมาแลกของขวัญในตรงนี้ครับทำข้าวกล่องปิกนิกใบไม้ผลิมันจะมี2อย่างนะครับให้เราเลือกนะอย่างแรกคือตะกร้าปิกนิกกับอย่างที่2เนี่ยคือเป็นข้าวกล่องปิกนิกนะครับอันนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรมากนะครับพอเราเก็บแต้มถึง700เนี่ยเราก็สามารถแลกกล่องได้เลยของรางวัลที่ได้ก็จะมีประมาณนี้ครับลมหายใจแห่งชีวิต50อัน essence เวทมนต์10อันแล้วก็ศิลาสูงสวรรค์เนี่ย 3,500 ก้อนนะครับสามารถที่จะแลกแล้วก็เก็บรวบรวมไว้ได้แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับตะกร้าปิกนิกตะกร้าปิกนิกเนี่ยก็จะมีในส่วนของแต้มด้วยครับ 1,500 แต้มแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับเรายังมีในส่วนของตะกร้าด้วยถ้าเกิดว่าถามเรื่องตะกร้าเนี่ยหาจากไหนนะครับก็จะมาที่ปิกนิกว้าวุ่นนะครับนี่เลยมันจะบอกว่าเราเนี่ยได้รับเนื้อเรื่องจาก monster ธาตุนะครับแล้วก็น้ำวงเล็บน้ำนะก็คือเราต้องใช้ monster ตัวนี้นะครับในการเคลียร์วิถีการเติบโตจะอันไหนก็แล้วแต่นะครับลงดัน1รอบนะโดยใช้ monster ตัวนี้ monster ตัวนี้มันคือ monster ธาตุนะครับแต่มันเป็นตัวน้ำไงมันก็เลยเขียนว่าธาตุน้ำใครที่มาดูแบบผ่านๆเร็วๆเนี่ยอาจจะเอา monster ธาตุน้ำตัวอื่นลงนะครับอันนี้ก็จะไม่ได้ quest นะที่เราต้องลงก็คือเจ้าตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับแล้วเราก็จะได้มาทั้งหมด2ตะกร้า2ตะกร้าแล้วก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะครับก็เอามาแลกตรงนี้เหมือนกันถามว่าอันนี้มันคุ้มอะไรอันนี้ก็จะมีของรางวัลอย่างเช่น rune ระดับ5ดาวนะครับ1ชิ้นแล้วก็คัมภีร์เวทมนต์5ม้วนเลยแล้วก็มีอุปกรณ์ไล่เวทมนต์อีก10ชิ้นด้วยนะครับสำหรับตะกร้าปิกนิกตรงนี้เนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องแต้มดอกไม้ตรงนี้นะครับเราสามารถหาได้ตาม map ทั่วไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นใน field ไหนก็แล้วแต่นะครับก็คือฟาร์มเนี่ยมันก็มีโอกาส drop ให้เหมือนกันอันนี้ใครที่เป็นสายฟาร์มเนี่ยก็ลงไปฟาร์มกันได้นะครับสำหรับตรงนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ